เมื่อรู้ว่าแฟนนอกใจ ข้อห้ามที่คุณไม่ควรทำเด็ดขาดข้อที่หนึ่งก็คือ ห้ามระเบิดอารมณ์แบบไร้สติ ไม่ไปด่าทอเขา ไม่ไปอาละวาดไม่ไปโวยวาย ไม่กลายเป็นผีบ้า ความเป็นผีบ้าคือยังไง ขาดการควบคุมอารมณ์ตัวเองทำให้คนอื่นรู้ว่าฉันน่ะมันเป็นเหยื่อ มันเป็นคนถูกกระทำมันเป็นคนน่าสงสาร มันเป็นคนที่ต้องการได้รับความเห็นใจ แล้วสุดท้าย คนที่แสดงอารมณ์แบบเนี้ยจะต้องมานั่งเสียใจ ข้อห้ามที่สองคือ ห้ามใช้ความรุนแรง ทั้งกายและวาจา เจ็บปวดแค่ไหนกับความรู้สึกนี้ เราก็ใช้ความรุนแรงไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะอยากทำร้ายเขาแค่ไหน ก็ทำไม่ได้ มันจะสร้างความแค้นให้กับผู้ชาย มันจะสร้างความเกลียดชังให้กับผู้ชาย คุณอยากให้เขาเกลียดคุณใช่หรือไม่ล่ะ ข้อที่สามก็คือ ห้ามตัดสินใจเลิกในทันที โดยที่คุณไม่ได้ไตร่ตรอง ที่คุณขาดสติคุณจะไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ถ้าคุณไม่ตั้งสติให้ดี ถ้าคุณไม่ไตร่ตรองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราควรที่จะกลับไปเช็คที่จุดไหน กลับไปเรียนรู้อะไรบ้าง ความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง จะทำให้เราเห็นว่าตัวเราเนี่ยพลาดอะไร ถ้าเกิดว่าคุณทำได้แบบนี้ มันทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้น ข้อห้ามข้อที่สี่ก็คือ ห้ามโทษตัวเอง หรือรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง เพราะว่าเรื่องที่มันเกิดการนอกใจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เขากระทำ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แม้ว่าคุณจะมีส่วน เพราะความรักต้องการความซื่อสัตย์ ถ้าคุณโทษตัวเอง คุณก็จะส่งพฤติกรรมอ้อนวอน ร้องขอกลับมาเถอะ นอกจากผู้ชายจะไม่กลับ หรือกลับมากลับมาคราวนี้ก็พยอง ก็ต้องยอมให้เขาไปมีมือที่สาม มีมือที่สี่ ข้อห้ามข้อที่ห้านะคะ ก็คือคุณจะต้องห้ามเอาเรื่องนี้ไปประจานทั้งกับคนข้างบ้าน หรือบนสื่อโซเชียล พฤติกรรมของสามีของคุณ มันคือกระจกสะท้อนความเป็นคุณ ต่อไปข้อที่หกนะ ห้ามให้อภัยโดยไม่มีการแก้ไข นี่ วันหนึ่งสามีกลับมาบอกว่าให้อภัยผม จะกลับมาอยู่กันเหมือนเดิม ก็เป็นไง ไปกับมือที่สามมันไปไม่รอด มันก็เลยต้องกลับมา กลับก็กลับไม่เป็นไร โดยที่ไม่มีการแก้ไขอะไร ห้ามให้อภัยเขา